สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ ผมมาเจอ ไม้งาม กลางทุ่งใหญ่กลางป่าใหญ่พี่น้องครับ จะเรียกว่าป่าทั้งหมดก็ไม่ใช่เพราะว่าที่นี่ เป็นแปลงหญ้าที่ ถูกล้อมลวดไฟฟ้าเอาไว้ ประมาณ30ไร่พี่น้องครับนะฮะ <coughs> ท่านเจ้าของวัวบอกว่า อยากจะแบ่งออก5ตัวพี่น้องครับ นะฮะเป็นชาโลเล่ ทั้งหมดเลยนะครับ มีชาโลเล่เลือดสูงเนี่ย4ตัว แล้วก็ มี เล่มั่น1ตัวพี่น้องครับนะฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ยมีทั้งราคาแยกแล้วก็ราคาเหมาด้วยนะครับ มีทั้งราคาแยกแล้วก็ราคาเหมานะฮะ พิกัดวัวอยู่ที่อำเภอแกลง จังหวัดระยองพี่น้องครับ เบอร์โทรติดต่อ ตามที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ ตรงหน้าจอ วันนี้สายชาโลเล่ ไม่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องครับ นะฮะ ไม่ผิดหวังแน่นอน พี่น้องครับก่อนไปดูใกล้ๆ ผมแจ้งราคาเหมาก่อนเลย ชาโลเล่เลือดสูง5ตัว นะฮะ ราคาเหมานะครับ 175,000 บาท ตัวที่เห็นอยู่หน้าจอ2ตัวนี้ก็ใช่นะครับ เป็น1ใน5ตัวนั้น นะฮะตัวที่ผมบอกว่าเป็นบาเล่ ก็คือ ตัว สีน้ำตาลซ้ายมือ นั่นแหละครับตัวนั้น ขี้เหร่ที่สุดนะฮะ ขี้เหร่ที่สุดของวันนี้นะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูใกล้ๆกันเลยครับ พี่น้องครับผมให้ดูพ่อวัวก่อนเลย นะฮะ ซึ่ง มันใหญ่มากๆครับผม นะฮะมันใหญ่มากๆผมตีต่ำๆไว้ตัวนี้800โลครับนะฮะ ตีต่ำๆไว้นะฮะ800โลครับผมดูครับ ความใหญ่ความหนาความลึกอายุยังไม่ถึง3ปีเน้นครับอายุยังไม่ถึง3ปีนะฮะ เนี่ยครับชาโลเล่เลือดสูงนะครับ พ่อพันธุ์อย่างดีชั้นดีเลยครับผม เนี่ยแหละครับ ตัวนี้นะฮะ ราคาแบ่งนะครับ ราคาแบ่งพี่น้องครับ 75,000 บาท ฟังไม่ผิดครับ นี่คือขายในราคาพ่อพันธุ์คุมฝูงนะฮะ ชั่งกิโลไม่ขายครับ นะครับ ชั่งกิโลไม่ขาย ขายในราคาพ่อพันธุ์คุมฝูง 75,000 บาท พร้อมย้ายบ้าน ราคาแยกที่ผมบอกไปเนี่ยเป็นราคาขายเลยนะฮะ นะครับ ราคาแยกที่ผมบอกไปเป็นราคาขายเลย เพราะฉะนั้นแล้ว งดต่อรองพี่น้องครับนะฮะ ถ้าท่าน แยก คิดว่าแพงไป ราคายกเหมาผมบอกไปแล้ว เพียงแค่ท่านรอดูอีก 4 ตัวเท่านั้นเองว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม ราคาเหมาคือ 175,000 บาท พี่น้องดูพ่อวัวใกล้ๆเลยนี่นะฮะ ดูท้ายครับ ส่วนสูงประมาณ 150 ครับ นะฮะ วัวเนื้อไม่ว่าจะเป็นชาโลเล่หรือว่าเป็น บีฟมาสเตอร์เนี่ย ส่วนสูงจะไม่มากนักนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดู อีกรอบหนึ่งนะครับ สลับ นะฮะ ตัดสลับกลับมาดูแม่ บาเล่หรือว่าเล่มั่นนะครับ เป็นวัวสาวครับผมเนี่ยนะฮะ แม่ของเขาเป็นชาโลเล่เลือดสูงอยู่ในฝูงนี้นะครับ ส่วนพ่อเนี่ย เป็นบาร์มันเลือดร้อยครับ นะฮะพ่อเป็นบาร์มันเลือดร้อย ก็คือ ปล่อยฝูงนะครับนะฮะปล่อยคุมฝูงเอาไว้ นะฮะก่อนที่จะ ใช้พ่อพันธุ์ ชาโลเล่ใหญ่เมื่อสักครู่นี้เข้ามาคุมฝูงเนี่ยก่อนหน้านี้มีพ่อบาร์มันเลือดร้อยคุมอยู่นั่นเองนะครับ ก็เลยได้ลูกตัวนี้ออกมาครับ เป็นวัวสาวครับผมนะฮะเป็นวัวสาวนะครับ อายุอานามประมาณปีนิดๆครับ ส่วนสูงประมาณ 130 นะครับ เส้นหลังตรงโครงสร้างดีมากๆครับ เนื้อหนังดี ทุกอย่างดีหมดเลยพี่น้องครับนะฮะทุกอย่างดีหมดเลย ตัวนี้ราคาแยกนะครับ ราคาแยก 28,000 บาทฟังไม่ผิดฮะ 28,000 บาทฟังไม่ผิดครับผมเนี่ยฮะ วัวสาวครับผมนั่นแหละครับเดี๋ยวผมพาดูครับผมเดี๋ยวผมพาดู ถัดมาครับผมนะฮะ เป็นวัวท้องครับ พี่น้องครับ สวยใหญ่หนาลึก นะฮะอยู่ตรงนี้เลยครับผม รับประกันท้องครับ นะฮะรับประกันท้องครับท้องกี่เดือนไม่แน่ใจเพราะว่า เป็นการใช้คุมฝูงนะครับถ้าเกิดว่าเป็นการผสมเทียมเนี่ยก็อาจจะบอกได้ว่าวันเดือนปีที่ผสมเนี่ยเท่าไหร่นะครับมีลูกมาแล้ว3ตัวครับตัวนี้ ในท้องคือตัวที่4แต่ว่า ยังสวยยังสดยังใหม่อยู่เลยครับผม อัตลักษณ์ทุกอย่างครบมากๆครับนะฮะอัตลักษณ์ทุกอย่างครบมากๆเลยนะครับมีนมเกินนะฮะชาโลเล่หรือไม่บีฟมาสเตอร์เนี่ยนมเกินเยอะเลยนะครับบางตัว มีถึง5บางตัวมีถึง6นะครับ แต่ผมมองว่า นมเกินไม่ใช่ตำหนิฮะ นมเกินไม่ใช่ตำหนิเพราะว่า วัวผมเองเนี่ยก็มีนมเกินหลายตัวเลยแต่ เลี้ยงลูกโตทุกตัวเลี้ยงลูกสวยทุกตัวนะครับตัวนี้ประกันท้องนะฮะตัวนี้ประกันท้องครับผม ราคาขายครับ นะฮะ ราคาแบ่งนะฮะ ราคาแบ่งตัวนี้นะครับ 55,000 บาท นะครับ 55,000 บาทเป็นราคาขายเลยครับผมนะฮะ ราคาแยกนี้คืองดต่อรองนะครับ ราคาแยกงดต่อรองแต่ว่าถ้าท่านถูกอกถูกใจแล้วก็เหมาไปเลยพี่น้องครับนะฮะยกเหมาคอกไปเลยดูครับผมนะฮะ เป็นวัวปล่อยฝูงที่นิ่งแล้วก็เชื่องมากๆครับเนี่ยนะฮะ ดูครับใบหน้า เครื่องชมพูทุกอย่างหัวจุกอีกต่างหากครับผมเนี่ยฮะดูครับส่วนสูงประมาณ135บวกครับ แต่ในเรื่องของความใหญ่ความหนาความลึกเนี่ย โอ้โหอยู่ตรงนี้เลยครับผมถ้าเป็นสมัยเก่าก่อนตัวนี้ แสนอัพครับบอกเลยฮะแสนอัพนะฮะ ราคาแยกนะครับ 55,000 บาทพี่น้องครับประกันท้องฮะ โทรเข้ามา 0979691514 เดี๋ยวไปดูวัวท้องอีกหนึ่งตัวครับผม พี่น้องครับที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ คือสาวท้องแรกครับ สาวท้องแรกชาโลเล่เลือดสูงผมบอกแล้วว่า สาวกของชาโลเล่วันนี้ท่านไม่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องครับนะฮะ คอกอื่นๆฟาร์มอื่นๆท่านอาจจะเห็นเครื่องชมพูขอบตาชมพูเครื่องเพศชมพูขนหางสีทองแต่ไม่ได้เห็นหัวจุกแบบนี้ครับนะฮะแต่ไม่ได้เห็นหัวจุกแบบนี้วันนี้ ครบเครื่องจริงๆดูครับ นะฮะนี่คือสาวท้องแรกครับผมประกันท้องนะครับ สาวท้องแรกประกันท้อง ตัวนี้ราคาแบ่ง 30,000 บาทครับผม นะฮะราคาแบ่ง 30,000 บาทครับ พี่น้องครับฟังไม่ผิดฮะส่วนสูง135บวกครับนะฮะ135บวกสดใหม่ดีเหลือเกินครับดูนะครับผมเนี่ยนะฮะ เครื่องชมพูอมแดงแม้กระทั่งขอบตานะครับ จมูกใบหูสั้นกะโหลกหัวจุก อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ครบเครื่องเรื่องชาโลเล่วันนี้นะฮะถ้าใครบอกไม่แบบนี้ไม่สวยแล้วก็เปลี่ยนสายพันธุ์ครับ เปลี่ยนไปเลี้ยงสายพันธุ์อื่นนะฮะถ้าแบบนี้บอกไม่สวยแล้วก็เปลี่ยนไปเลี้ยงสายพันธุ์อื่นได้เลยครับนี่ฮะ ครบเครื่องเชื่องทุกตัวด้วยเป็นวัวปล่อยฝูงนะครับเป็นวัวปล่อยฝูงนะฮะ นู่นนะครับที่ผมบอกว่าวันนี้อยากจะแบ่งออกยังมีบาร์มันอีกหลายตัวซึ่ง วันนี้ยังไม่ขายนะฮะขายแค่ วันนี้5ตัวนะครับวันนี้ขายแค่5ตัว <coughs> อีก1ตัวเนี่ย เป็นอนาคตพ่อพันธุ์นะครับแม่ของเขาอยู่ในฝูงนี้แต่ว่าตัว เขาเนี่ยอายุประมาณ1ปีถูกแยกไปเลี้ยงไว้อีก1ที่ต่างหากนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัวสุดท้ายถูกแยกเลี้ยงไว้ในคอกครับผม ครับผมพี่น้องครับผมพามาดูอีกหนึ่งตัวก็คือตัวสุดท้ายของวันนี้ฮะ เนี่ยนะครับ ตัวนี้ เป็นชาโลเล่เลือดสูงเลยนะครับแต่ว่า ถูกแยกออกมา แยกเลี้ยงต่างหากนะครับเนื่องจากว่า ตัวแม่ของเขาเนี่ยก็คือตัวที่อยู่ในฝูงนู้นนะฮะ แล้วมันมีพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็เลย <coughs> แยกออกมาปั้นไว้อีกต่างหากโครงสร้างดีมากๆครับนะฮะสูงประมาณ140เลยวัวอายุ ประมาณ1ปีนะครับวัวอายุประมาณ1ปีแม่เป็นชาโลเล่เลือดสูงนะครับ ส่วนพ่อเป็นเลือดร้อยสายกลมต้องขออภัยนะฮะจำชื่อพ่อไม่ได้จำรหัสไม่ได้แต่ผมบอกเลยว่า โครงสร้างดี เนื้อตัวดีอัตลักษณ์ชัดเจนครับผมเนี่ยฮะวัวยังไม่ได้ทำเขานะครับดูเลยครับ สุดยอดครับสุดยอดของความสวยเส้นหลังตรง โครงสร้างนี่คืออนาคตพ่อพันธุ์เลยครับผมเนี่ยฮะ เนี่ยนะครับราคาครับผม ราคาแยกนะฮะ 28,000 บาทครับ ตัวนี้ฮะ 28,000 บาทพี่น้องครับ เมื่อเทียบกับเนื้อตัวแล้วก็โครงสร้างนะครับ ถึงแม้ว่าท่านไม่ชอบที่จะเอาไปทำพ่อพันธุ์นะฮะ จะเอาไปขุนก็ยังได้กำไรครับผมแบบนี้โตขึ้นอีกเพียบเลยนะฮะ ใหญ่ขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ ดูนะครับ เอาละครับพี่น้องครับ ถ้าชอบแล้วก็โทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นให้ตรงหน้าจอได้เลยครับนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมครับผม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัว วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ